ยังอีก
คนคือว่าเมืองเขาหลายแท้
ว่าหลายไหนงานฟรีอีปอบ ต้องมาสังกะสีมาหลอกเก็บบางที่มีคนพอครึ่ง
อีหลีติ
มึงหูจักบัวขาววะนี่
บัวขาวเป็นหยังฟังลำดีติ
ขี่ที่มักมวนค่ะ แต่งานฟรีมาสันหอบลูกผูกหมาไม่เห็นเก่าเห็นสีผลตัวก็ได้จมมาหนาวจักเม็ดเด้
เอาคะแนนเก็บบัตรเลย
จมมาปวดขาปวดแอวก็อยากลงเฮี้ยนพุ่นแล้ว อืม
ปื๊ดชุ่มหนึ่งสิตกหนองกับพี่ได้ตรงทางผม
กูย่านอยู่บนนี้พวกผู้ใดกับผู้หนึ่งล่ะ ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาและผู้ให้ไหล
ไปว่าเขาเพิ่น
ว่าสวยดี
อีโตง
เป็นยัง
มึงว่าเขาเจ้ากู้สากว่าเมื่อเช้า
กูว่าสิตาเสียงอีสานแต่เมื่อคืนนี่แหละกูว่า
สติพ่อปู่ที่ไม่ตะมือไม่พัสลีผมก็เลยพู
นี่แหละ
โอ้โอ้โลพิเนียมเหรอเป็นผู้อื่นนั่งหนาห้างแล้วจะมี
แต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่หนึ่งมาตะบายสองคนแม้ว่าปูสาดแหม
เต้
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงยังก็ขึ้นมาจะพอสิตายยักเม็ดได้เลย มูลเขาไปปูหอดใต้ท้องรถผุนนี่หามึง
เอามีอยู่ติ
มีเหรอจะวานห้างเขาจะตั้งไปซ้ำไหนเขาสิหันหน้าไปจังไหน มุนเขาไปยึดใต้ท้องรถผุน
มึงก็ว่าห้ามเล่า
ห้ามอยู่แล้วก็ออกมากูได้โทรข่าวมา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักเขาก็บ่เซิงหรอกเขาบ่กินหมา
แต่หลักก็อยากเข้าข้าก็อยากกินผีกินสางไปยังสั่นอามึง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเลย
ยัง
มือเศร้าขันซุ่มเลยว่ากู้สารกูจะพามาลักสารไปขายมือ
ศาสตร์กูห้ามพอดีกูสิรักษาไปเพชรบูรณ์มืออื่น
ทันทีปูไฟเบิ่งเสียงมีหกติเตรียมตัวเลยสารก็ยั่งแท้ละ
มืออื่นที่ศาลนครศรี
เออนั่นแหละเขาสุดท้ายเขาตีโต้งขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงคนมาตั้งในเงินดิจิตอลได้แล้ว เอาคือสัวแท้ บ่เฮ็ดเอาเขาได้เบิดบ้านเบิดเมืองแล้ว
อืม
ผมคิดว่าสิว่าได้เลยมาเอาเลยมาเฮ็ดว่าเขาสิตัวนี่เนาะไม่ไงน่ะ
อืม
แต่ละคนเห็นบัตรคนจนไว้ไปไหนก็บ่ได้
อืม
เป็นรวยโพดก็ได้บู ก็ต้องเสียใจดอกไทยเฮาบ่ได้ก็เพราะเป็นหยังเดี๋ยวนี้ซุ่มได้ก่อนเฮาเขาใส่เงินเบิดแล้ว อีหลีโต
เอาไปใส่อหย่าง
ไปจ่ายหนี้ค่าเลขไว้ซะตัว เพราะว่าเงินมันใส่ได้เบิดทุกอย่างแต่ว่าทั้งบัวขาวก็ชีละไลเขาเจ้าบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์เขาเจ้าได้เงินรัฐบาลมาเขาเจ้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยรัฐบาลไม่ได้ตู้
เอาไปกุดตุ้นแบบใด
เปลี่ยนไพ่แห้ง
ไอ้กูเห็นแต่ไทยบ้านวังมุ่นเนี่ย
ไม่อยากล่ะ
ไปแข้ง
เล่นกันเล่นแต่ละหาบาทแล้วมึงผิดกันกับพี่ ไม่ใช่อันนึงไพ่หน่อยพอได้ก็บ่แข้งเกี่ยวไว้เขาแข้งต่ำจะขอ โคตรโพ่ขักซะผู้ใดเป็นละตรง
อืม กูสิไปได้ยังไงหนากูว่าจูนก็ระบบ
เอาคือว่าแจ็คสัน
ไม่ว่าหนากูว่าตรงปกสแกนหนาบ่
โอ้ยว่าได้ก็ว่าต้องเอาพุ่นไปเอาเงินทกสพุ่นไรละพันไรละพัน
อืม
โอ้ยดีนะเราอยู่อยู่ก็ได้เงินฟรีแหม
อืม
ไม่นึกว่าได้เฮ็ดให้จักเทียนเราเบิ่งไฟแรงก็ได้น้ำท่วมก็ได้เราเบิ่งให้เพิ่นบ่เฮ็ดอย่างจักอย่าง ได้เบิดดีครับดีแน่พี่น้องมาหลายๆผู้ผู้บอกเขาเจ้ามาหยัง
เออ ไม่ยัง
มาถามเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอยได้ไหม
เขาจะได้วางสั่น
แม่นบอก
มาอยู่
ใส่เสื้อขับน้องเพชรน้องพลอยขอเสียงเลยจ้า โอ้
ใจน้องเพชรกับน้องพลอย
นี่นี่น้องเพชรกับนี่น้องพลอย ป้าป้า
เศร้าหนีก็คือ
รู้เสียวคิดกับปากคอก็
มึงกับกูมันเป็นน้องเพชรน้องพลอยได้เดิน
น้องหยัง
เป็ดกับปอบกันค่ะ
เอาบ่คือจังเม็ดเลย
อื มบ่ บ่คือ
บ่งามเลยติดตรง
เป็นจังไดมาพ่อหน้าพ่อตาถามถามข้าวกันสะก่อน
หนาวคือเก่าละมาปีนี้ก็หนาวคือปีไก่ละ
เนาะอยู่ดีสบายบ่
สบายดีอยู่ขายของเนี่ยเนี่ยเนี่ยขายที่ตลาดสดบัวขาวเนี่ย
โอ
ขั้นสมผักขายขายดี
้
ดี
เอาวันที่มาหันมาขันมาสู่กูกินแซ่บๆเลยแก
แซ่บบ่
แซ่บ
อุ้ยแซ่บแล้วเนาะ
เป็นยังก็มาขันมาสู่กินอีกแน่
กูปวดตีนเลย ว้าปวดไข้หลาย
ไอ้อีปอบเป็นตะโยนลงกลางเกาะดีแต่เนี่ยนะ
บอก
แต่เนี่ยอยากให้กินเป็นอย่างก็บ่ขันบ่ขายมาขาย
ตายเท่าไหร่กูเฮ็ดบ่แซ่บ
หืม แต่พอมันนัวให้นัวขาดสมพักมึง
เอาบ่ว่าจะได้บ่ได้กินโปรตีนกูเด้อนั่น
หมอ
ย่องอยู่ว่าเสร็จได้ตรง
เจ้า
แซ่บอยู่มันบอก
อือ
เออนั่นล่ะแต่ว่าซุมื้อนี้ก็เปิดธุรกิจกูเด้
อืม
ขายของแต่ว่าขายบ่ดี บ่ดีมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจบ่ดีก็จะไปบุบัวขาวแพงก็บ่อุดหนุนข่อยแน่
อืม
แล้วก็ซื้อสร้อยกูจังมีไม่ตรงแล้วมาหาหมูหาพวกนี่แหละซื้อสร้อยในเรื่องอุดหนุนแน่
มันไม่ยากหรอกในฐานะเขาเป็นมุกพวกเพื่อนฝูงกันมุกพวกค้าขายอย่างก็ต้องอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือกัน
อีหลีเด้อ
แต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายยัง
ขายโล่งศพ
อีฝ่าผ้าอีฝ่าผ้ากระมองมึง
ซื้อซอย
แล้วผู้ใดสิมามันตายมึงได้ขายสุมือสุเรศปันนั่นกูถามมึงแน่
เอาก็ขายจังสี่หรือตอนมันดีไหม
พูดไปหาขายน้ำอย่างไม่กินพุ่น
กูเห็นบ่แซ่บยังไง
ซัวให้ซัวขาดเนาะ
กูเคยปิ้งเขากี้ขายยกสามมือไม่ได้ขายแข็งคือหัวหมานี่ โอ้พ่อก็อย่างหนึ่งตัวตรงซื้อซอยไงช่วงนี้มีโปรโมชั่น
อืม โปรโมชั่นนี้อย่าง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้
ซื้อซอยเด้อ
เออ
ขายโล่งดีดี
ดีเลยเลย
คันเมื่อไรอากาศร้อนๆเขาไปนอนในนั้นเสียบปลั๊กนอนเล่นเย็นช่วยช่วย โล่ง
โรแมนติกตีให้
ขอโทษโทษ
เดี๋ยวจะซื้อยี่หรอก
เออ
อีกจักสี่สิบห้าสิบปีสักคน
เอาผู้โดนแท้
กูว่าท่านอยากตายอีปอบมึง
เอาช่วงนี้สิได้ขาย
ช่วงนี้ก็จะอยากที่โกโหที่กลางไปสักก่อน
โอ้ยนี่หนึ่งโอ้แต่ตัวตีตัวแหลมแต่มึงเดสบายดีบ่
แต่อยู่ดีสบายอยู่แต่ว่าดีๆหางยางน้ำหลาน
เสียหลัง
นี่ดิ
เอาลูกไก่
ลูกลูกไส้
เอาตี
เออเมียมันป่าไปเอาผัวใหม่
โอ้ย
ก็เลยมาถิ่มลูกไปกูเลี้ยงกูก็เลยมีหลาน
บ่
กูได้ยินแต่ไทยบัวขาวเขาเจ้าซากันว่าสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก มันละแม่นความเพื่อนที่ดีอ่ะ
นี่เลยติโต
อืม
หลานมึงซื้อว่าจังไหน
ซื้อว่าบักบอย
ว่าพอถือถาดก็บักฮานี่แห้งแต่เนาะ เฉพาะมันเป็นผู้ดังปึ้งปึ้งคือกันละแม่แม่ ไอ้กูหยอกหลานมึงแน่
ลองตัวกันล้านมวน
คือยิ้มบ่หุบจักเทือแต่สันเด้ เฮ้ยบอยเว้ยบอย บักฮากินข้อมึงเอ้ย เบิกเงินก็บ่ได้ ตั้งนะจ๊ะ รับงานโดดว่าสันก็เป็นกบ มือนี้รับอยู่บัวขาว มืออื่นเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ สี่ร้อยกิโล อาล่ะพ่อมึงขันเมื่อไหร่เมียมันมานั่งมาแสนนอนกอดกันนี่ตั้งโลดยิ้มปุยยิ้มปุย ขันเมื่อไหร่เมียมามาด่าลูกน้อง เฮ้ยผัวเอียนผัวเอียน
อีหาจี้ซีนมึง มันมาเป็นบอยสิริชัย
เอาบ่อย
มันมาเป็นบอยนั่นเนี่ยนี่บอยหลานกูเนี่ยบอยหลานย่าได้นี่แหม่
เอาติ กูขอโทษกูเห็นหนามันไงคือกัน
ประกอบนี่ก็เป็นหนาใหญ่คือเขานี่ก็ได้ ไอ้ตัวเบิกในเงินเขาจะไม่ยึดไฟแนนซ์จะไม่ยึดรถตัวเรียกประกอบ
เรื่องของเราเรื่องพันมันจะให้เบิกโต
อืม แม่นยัง
เพราะไม่หลานมึงปวดเอวแต่ให้แพ้พ้นเต็ม
เอาบ่แม่นสิแม่นตีอีแจงหลานกูปวดเหี่ยว
โอ้ยเบิ่งดีๆกันนั่นปวดเอวหามสุดแขน โอ้ย โอ้ยคือเหี่ยวปวด โอ้ยสีขำบับบับ
สองหนึ่งจ้า
อยากมาเบิ่งกันไหนเอียงก็มาสองหนึ่ง
ใครหำสองหน่วยค่อยหนึ่ง
แม่เคยหำหลานมึงเนี่ยก็เป็นไว้บอกชีดา ว่าไปเบิ่งว่าคือลูกนิมิตน้อยเนี่ย มันได้แค่เดือนแล้ว
สองเดือน
เขาสองเดือนคือไงแท้
ขนาดสองเดือนกับซ้ำนี่มึงคิดเบิ่งสภาพของเราซัวสองปีสิซ้ำไหน
หัว
กูยังขึ้นอย่างน้ำหลานกูอยู่เลยเนี่ยซัวไม่ยังเป็นบ้ามาสิบเก้าปียี่สิบปีมันจะเอาไปผ่านไปใส่เสด็จเดิน
บุ้ย ปัญญามเสื่อมกันจะไม่ได้ใช้ถุงหูหิวคุณตีนี่ ไม่ไงไงแน่เด้
อีหามึงกูจะบอกสู่มึงฟัง
ไม่หยัง
มันได้แนวมัน
แม่ไผ่
ตั้งแต่กี่ก้อนกูจะได้พอปะกันเนี่ย
เออ
เขามาหากูให้แนวออมบัวขาวเนี่ยตัว
ผมไม่ได้ผัวทั้งหัวขาว
เอ อมันได้แนวมันต้องกูจะบอกสู่มึงฟัง
เออ
นี่หัวใหญ่ๆแดงๆบานเพอเวอร์นี่
ได้ทางไหน
มันได้แนวทั้งบ้านคุบบ่าได้นี่ บาน
ล่ำมันอยู่ในสัน
ล่ำมันเงามันนี่มามาหาในบ้านจุงจัง
ไอ้หำง่ายๆนี่
บัวขาวค่ะ
มันแสดงว่าไอ้บัวขาวไอ้หำง่าย โอ้ยมันเป็นตะหยอกแกอุ้ย มันเต็มกันดีแท้เนาะบอยบอยบอย บอกพ่อกินคู่มุ้ย
สาว อีปอบมึงหลานกูจะเป็นนิว
มันได้แค่บอกบอยมันคุยไง
หลานกูเห็นว่ามายินข้อพับยังไงไปหลัง
เนี่ย
ไปยิ้มแล้วไม่สิมาไปเต็มข้าวบัม
หยอกก็ได้
นอนลงเลย
มันเป็นอย่างโต
กูตื่นค่อยหลาน กู ปอบนี่ก็เกิดมาคุยไงอีนี่เนี่ยก็ได้
โอ้ยแม่ไม่ยังควรเป็นหอนาฬิกาหัวขาว
อืมบ่อยหลานย่า
ไม่จะไปไหนมันอยู่หันมันนี่ให้ถามแม่
ถามยัง
เฮ็ดจังไหนจะสิขายของดีสิ
เฮ็ดบุญ
บุญยุใส่
บุญกับยุวันจะอีปอบมึง